เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับสถาบันวิทยาการพลังงานและโรงเรียนหอวัง นำโดยคุณวุฒิกรสติถิต ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติ และคุณพัชริยาโลสุนทร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นโยบายและบริหาร ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้จัดการสถาบันวิทยาการพลังงาน พร้อมด้วยดร.มานัสเวียงวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนหอวัง ร่วมเปิดกิจกรรม STEM with PTT iCoach X โครงการพลังงานสัญจรณโรงเรียนหอวัง ซึ่งเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศ หนึ่งในโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับปตท.มีกลุ่มเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป โดยกิจกรรม STEM with PTT iCoach X โครงการพลังงานสัญจร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้และสร้างแรงบันดาลใจ ในการเลือกศึกษาต่อในสาย STEM ของเยาวชน รวมถึงเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พนักงานปตท.ที่มีความรู้และประสบการณ์ สมัครร่วมเป็นจิตอาสาให้ความรู้ด้านพลังงานเบื้องต้น และแนะแนวอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสาย STEM ให้กับน้องๆเยาวชน เกิดความเข้าใจในการเลือกศึกษาต่อในสายอาชีพนี้ โดยได้รับความสนใจจากคณะครูและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 146 คน ซึ่งภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมให้ความรู้ด้าน STEM โดยเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองและสร้างแรงบันดาลใจกับอาชีพในสาย STEM กับกิจกรรม Influencer Talk with PTT iCoach โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากกลุ่มปตท.ที่มาเล่าจากประสบการณ์การทำงานจริงในงานสาย STEM รวมไปถึงความรู้จากฐานกิจกรรมในเรื่องของพลังงานเบื้องต้น 6 ฐาน จากพี่ๆพนักงานปตท.ที่สนใจสมัครร่วมเป็นจิตอาสาให้ความรู้น้องๆมาประจำฐาน และทีมงานโครงการพลังงานสัญจร จากสถาบันวิทยาการพลังงานอีกด้วย